สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาได้จ้ามากินนั่นตำเส้นเล็กน้ำกันจ้าตามกระแสจ้าเขาว่าแซ่บนั่งก็เลยอยากลองจ้ากินเลยก็แล้วกันนะจ้า ผู้ใดมักเมนูนี้บอกนางนะ ความรู้สึกของนางนางว่าขนมเส้น ก็ยังเป็นที่หนึ่งในดวงใจจ้ะ แต่ว่าก็ยังโอเคนะดูสิ อร่อยอยู่นะใส่แคบหมูลงไปแล้วมันก็ใส่ ลูกชิ้นปลา อืม โอเคอยู่แต่ว่า ขนมเส้นปังกว่าในความคิด เราแต่คนมัก ตามกระแสค่ะตามกระแส อืม ผักหวาน มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ ลวก ตอนแรกว่าสิตำใส่ พอดีมันเยอะเกิน ลองลาย เส้นกันลายจากนั้นก็เลยเอามากินกับ เพื่อนบ้านยังพัน <laughs> คือว่าไม่ไงนี่กินข้าวว่าคนเดียวบ้าป่ะเนาะ <laughs> สามีมาแล้ว บอกว่าเธอปิดประตูฉันอยากอายเขาเนาะ มองตาก็รู้ใจ บ่ต้องบอกอย่างไร อืมเผ็ดจ้ะใส่พริกหลายพอ ปปิดซะ อย่างก็ไม่เห็นเมีย เปิดชัวร์ ป๊าด เผ็ดล่ะ เผ็ดครับ สมุนงานแล้วจ้ะ เมื่อหลังสิใส่ สองเม็ดก็พอ คันตำเส้นนั้นเนี่ย อืม โอเคอยู่ กินผักแกเผ็ด เริ่มไปทางไหนก็ตำเส้นเล็กตำเส้นเล็ก ลองดูหน่อย จะได้ไม่ตกข่าว ป๊าด เผ็ดครับ เผ็ดแน่ ดีนะเส้นไม่เละ ตอนแรก สองจิตสองใจกำลังคิดว่า สิตำดีบ่ตำดี อย่ามันเละ
You want help or you're right?
ต้องแบบ
Some water and water the grass up as you
อืม
too. It stays nice and green on top.
อ่อนละ
If you wear your shoes, you better you just
พอ แกงใส่เห็ดยังแซ่บ อืม ปลาแฟบมากเลยจ้ะ เลือกค่ะเลย มากอันเนี้ย ไปก่อนจ้ะพี่น้อง เผ็ดแล้วไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ เผ็ดหลายพี่น้องมาส่งโกโก้กินแทนของหวานจ้ะ ผู้ใดมีอาการแบบว่ากินข้าวเสร็จแล้วอยากกินของหวานกินตัวนี้จ้ะกินเสร็จปุ๊บ บ่อยากกินของหวานบ่กินจอกหลอกแจกแหลกแล้วก็ไม่อ้วนด้วยจ้าห้าสิบแคลเองค่ะแม่ กินก่อนตอนเย็นได้นะคะไม่ทำให้รบกวนเวลาหลับนอน เบื่อกาแฟก็มาดื่มโกโก้ค่ะ ละลายเรียบร้อยจ้ะมักเข้มข้นบ่ต้องใส่น้ำหลายจ้ะคันยานบ่อินใส่น้ำหลายๆ <laughs> คือจังนางนี่ล่ะ อืม หนึ่งในดวงใจ เผ็ดเผ็ด ล้างลำไส้ <laughs> ด้วยน้ำร้อน ส่วนแก้วจ้ะพี่น้องสิไปละเด้ เผ็ดครับบางใดนี่หูฮาหูฮาหูฮาเว้าบ่รู้เรื่องเลยนั่นก็เลยแล่นไปต้มน้ำร้อน นั่งซงโกโก้กินดีกว่าแทนของหวาน ตัวนี้ไม่ใช่แค่คุมหิวอิ่มนานนะคะเผาผลาญด้วยมีแอลคาร์นิทีนมีถั่วขาว แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแต่ว่าไม่ได้ทำให้ถ่ายเรี่ยราดนะ ไปอีหลีจ้าพี่น้องบัดนี้ ผู้ใดอยากได้สินค้าก็ กดส่งข้อความมาจ้าสวัสดีค่ะ